ครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยแน่เล่านำครับผมผมโน่ครับ วันนี้ จะพามาตำพริกแกงเขียวหวานครับผม โอเคครับ อ้าวก่อนอื่นเราก็มา คั่ว คั่วย่างนี้ก่อนคั่วนี้ก่อนครับ โอเค คั่วลูกผักชีก่อนครับ คั่วลูกผักชี ยี้รา้ครับยี้รา้ โอเค ครับ อันนี้มาเบิ่งข้างนี้โอเค เอามาเบิ่งส่วนผสมกันเลยครับ จะมี หอมแดงผิวมะกรูด กะเทียมข่าตะไคร้พริกขี้หนูสวนครับ แล้วราก ก่อนอื่นเราก็มาคั่ว เม็ดพริกไทย ก็ เม็ดยี้รา้ครับผม อ่าคั่วไปคั่วไป อันนี้เราคั่วคั่วไปจะน้อยนี่เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นหอม โอ้ ค่อยคั่วไปเรื่อยๆครับ อ้ายเริ่มจะมีกลิ่นหอมแล้ว ของทุกอย่างเราหั่นหมดแล้วนะครับ เป็นข่าตะไคร้ผิวมะกรูดหอมแดงเราหั่นหมดแล้วครับ แล้วแค่รากผักชีเรามาหั่นเรามาหั่นรากผักชีกันครับผม โอเค โอเคครับ โอ้ หอมหอมหอมครับหลังจากคั่วเสร็จแล้ว ก่อนอื่นเราก็มาตำมันเนี่ย พริกอะไรวะ มาตำ <coughs> ลูกผักชี ก็ลูกยี้รา้ครับ อ๋อวันดี ลูกผักชี ที่ลาละเอียดแล้วเราก็ เอาตะไคร้ลงข่าลง รากผักชี ผิวมะกรูดครับผม แล้วก็เกลือลงนิดหน่อย เกลือลงนิดหน่อยครับ ตำต่อ แล้วตำก็ได้ ตำบัดนี้ครับพี่น้อง ค่อยตำไปเรื่อยๆมา ทีนี้เราก็จะใส่กระเทียมใส่พริกลงไปนะครับ หอมแดงก็ไปใส่หลอก ตำต่อครับ เอ่อทุกวันนี้ เขาชิบตำมากันแล้วครับพี่น้อง ทุกวันนี้เขาจะปั่นเอาครับ อันนี้ คือการสาธิต สมัยก่อนเขาตำเอา แต่สมัยผมนี่คู่มือนี่เขาปั่นเอา มันไวมันรวดเร็วดี แต่พริกแกงตลาดก็อุ้ย ใส่สารกันบูด ดูได้มันเป็นเดือน ไปจะได้แล้วครับ ใกล้จะได้แล้วครับ <coughs> คู่มือนี่เขาบ่ค่อยตำกันดอกครับพี่น้องเพราะว่าสมัยมันเปลี่ยนไป ส่วนมากเขาไม่ได้สิปั้นเอา บ่จังไสก็ซื้อสำเร็จรูปเอาเนี่ยมันง่าย อันนี้คือวิธีสมัยก่อนเขาตำเอา ตำพริกแกงเขียวหวาน น่าน่าจะได้เลยมั้ง เพราะบ่ละเอียดปานใดครับ ใกล้สิได้แล้ว เดี๋ยว กะปิครับพี่น้องขาดบ่ได้ อาหารไทยนี่กะปิ อาหารลาวนี่ปลาร้า อาหารใต้นี่น้ำบูดู ตำต่อ พอเลยครับบ่ละเอียดมันได ย่าแหละ อันนี้ เป็นการ ตำให้เบิ่งซื่อๆครับ ว่าเขาตำพริกแกงเขียวหวานเขาตำยังไงไม่ต้องละเอียดมากเท่าไหร่ เหนื่อย <laughs> เหนื่อย ตำมันเมื่อยดิ เสร็จแล้วครับพี่น้องพริกแกงเขียวหวาน เนอะ อุ้ยหอมหอมหอม เป็นจังได คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับพ้อกันอีกคลิปหน้า เดี๋ยวจะไปแกงเขียวหวานให้เบิ่งด้วยพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ